น้องมาตัดบ๊อบไอ้ทรงน้องใหม่นะครับ
เดี๋ยวก็จะเข้าไปกดไลค์คลิปนี้แหละ
เดี๋ยวกดไลค์ด้วยนะคนนี้ เดี๋ยวเราจะจับความหนานะเราเพราะว่า
ไม่น่ามา
ความยาวก็กลัวจะไอ้นี่ไม่ให้ตัด แต่ว่าจะเอาทุยเราจะต้องหาวิธีทำยังไงกับลูกค้าคนนี้
ตัดหัวออก
กดแจ้งเตือนด้วย
<laughs> เราจะหาวิธีทำยังไงกับลูกค้าคนนี้เดี๋ยวเราดูกันนะครับ
เดี๋ยวไปแชร์
ขั้นแรกเราก็ตัดนี่ก่อน ยังต้องตัด
เดี๋ยวไปแชร์ในเฟซด้วย
ขา
คนได้ติดตามป้านาด้วย
ทำไมนะ
แต่เอาไปแชร์ในเฟซ
เออแพ้หน่อยโอ้น่ารักจังเลยเดี๋ยวแชร์คนนี้ด้วยนี่มาทำก่อนเนี่ยก่อนทำมันเนี่ยในเนี่ย
ไม่ก็แชร์วิดีโอป้านานั่นแหละป้านาลงเมื่อไหร่อ่ะ
เออได้ เออดีน่ารัก ทำตัวดีๆเดี๋ยวก็ลง
ทำตัวดี
ก็ลงวะหนูกดแจ้งเตือนแล้วติดตามเลยอะ
เออได้ เนี่ยแค่นี้ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าความยาวไม่ต้องมายุ่งกันไง
เดี๋ยวไปบอก
มันก็จะทำให้สวยได้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าการจะนั่นนะต้องตามใจช่างด้วยไม่ได้ตามใจลูกค้าอย่างนั้นก็ไม่ได้อย่างนี้ก็ได้ฉันก็ลงไม่ถูกนะฮะ เจอลูกค้างี้ก็เวียนหัวต้องกินพารา
มันร้อนเกิน
ป้านา
เจ๊นา
ฮะ
ร้อน
ร้อนเกิน
เหรอโอ้เดี๋ยวก่อนไอ้พัดลมนี่มาเป่ามาต้องเอานู้นมาเป่าอย่างนี้ให้มันตีกลับ เอาละคราวนี้มันก็เป่าไปทางนู้น อันนู้นมันตีมาไงอ้วนไม่ต้องเอาแล้วนี่เลย
เออเป็นไร
เมื่อวานเนี่ย
เย็นอยู่ ควันขึ้น
อากาศไม่ใช่มันต้องให้พัดลมเป่ามาข้างหน้า
เอาแต่มีแต่ร้านป้านาบอกผม อบไอ้น้ำเนี่ยไม่เคยเห็น
ก็คือเนี่ยเทคนิคของเจนาไง
อ๋อ
ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครแล้วผมก็ติดดี
ร้านอื่นเข้าไป ร้านอื่นเข้าไปอบนะ
แล้วผมก็ไม่เสียถ้าร้านไม่มีไงก็มีร้านนี้แหละก็ทำ
อืม
เราคิดขึ้นมาเองว่าทำไมลูกค้าผมถึงชอบเสีย
อืม
แล้วทำยังไงให้ลูกค้าผมติดง่ายก็เลยเนี่ยสูตรของเราเองไง อันนี้เราก็จะมาซอยกันนะ เนี่ยจับความหนา โอเคไหม ลมมันเป่าถ้าเมื่อวานเนี่ยพอนั่นเสร็จก็คนนั้นบอกหูไม่ร้อนเลยพอเอาพัดลมไปแล้วก็ร้อนต้องเป่าอย่างนี้ เนี่ยก็จะทุยโดยตัว สับความหนาโดยที่เราไม่ต้องเอาความยาวออก เอาให้มันกิ้วลง แล้วก็ข้างหลังอะ ความยาวเท่าเดิมจะซอย ตรงปลายนี้ก็ได้ให้มันดูแบบว่าออกมาทุยอย่างเงี้ยนะ โอ้นี่ก็เอาแบบนี้ด้วยโหร้ายกาจพวกเลย อันนี้เราก็จะมาซอยช่วงนี้ ช่วงบนนิดนึงตรงปลายนิดนึง ก้มดีๆ เราจะเอาให้เห็นว่ามันเห็นว่าเป็นฟาร์มทุยนั่นเองแต่เราไม่ได้เอาเยอะแค่นี้เนี่ย มันก็จะทุยสวยแหละ โดยเราไม่ต้องเสียผมเยอะ ไล่ปลายนิดนึงไหนก้มนิดนึง โอเค เดี๋ยวให้ไปดูกระจกว่าอย่างนี้พอข้างหน้าไม่ต้องนะเน้นข้างหลังพอ
สับตรงนี้ตรงนี้เลยเนี่ย
ฮะ
ตรงเนี้ยมันไม่ balance เออ
มันหนาใช่ไหม
ไม่ balance กัน
จ้าดูเลย
จ้ะ
ออกกล้อง
มันจะบอกว่าเดี๋ยวผมหมดห่วงถ้าเกิดหยิบกรรไกรผิดจะเป็นยังไงเนี่ย
<laughs> แหวง
เห็นปะดูผิว
ข้างนี้แหละ
ดูหนาเลย ตรงนี้นึง แต่พอยาวนั่นก็ต้องคอยมาสับอันเนี้ย
อืม
โอเค พอแล้วเดี๋ยวจะหมดหัวซะก่อนลูกค้า นะผิวเลยนะ เธอชอบเหน็บแล้วไม่เอาสไลด์ตรงนี้หน่อยนะลบเหลี่ยมหน่อย
ไม่ต้องหรอกพอละ
เอาเงี้ยไว้เหน็บหูใช่ไหม
อืม
โอเค อันนี้เราก็
นี่ดูข้างหลังนี่เป็นไง
เดี๋ยวก่อน
ผมมันหนาเส้นใหญ่
มันหนาเกิน
ผมเส้นใหญ่
ดูกดเขา ผมเส้นแข็งแรงไง หนีบด้วยไหม หนีบป่ะ
ข้างไหนมันเท่ากับข้างนี้
ไม่ใช่อะเราต้องเข้าใจว่าข้างนี้มันใต้ข้างเยอะเห็นไหม
อ๋อโอเค
ถ้าเกิดหนูไปเอาเท่าข้างนี้แล้วข้างนี้มันไม่หมดแล้วครับผมอะ
ไม่ต้องรีบแต่ว่าใดอะใด
ไดมันไม่มันสู้ไม่ได้เพราะอีตรงเนี้ยเหน็บหูไว้มาก
เหรอ
ต้องใช้เนี่ยเครื่องหนีบหน่อยนึง เดี๋ยวเรามาดูหนีบ
แล้วแต่ช่างเลย
เราจะหนีบทุยๆจะปิด อันนี้เราก็จะมาหนีบให้มันงุ้มเขาจะได้รู้ว่าทุย ทำไมวะใครขำ อ้วนเหมือนจะ อวบขึ้นดูไอ้นี่ลง
ผอมลงนะ
ผอมลงเนี่ย
อืม
แล้วพักนี้ไม่เห็นไอ้นี่ดีขึ้นมาสุขภาพดีขึ้นเนี่ย
ดีแล้ว
ไม่เห็นมาโดบยงโดบยา
ไม่มีตังค์
โอ้มีตังค์น้อยก็ซื้อ MSI อย่าเพิ่งส่งเสียงนะคะฉันกำลังทำผมนะ
ตรงสิ
เห็นไหมสวยละทุยโดยที่ไม่ต้องไปเสียผมมาก แล้วเราก็ไล่ปลายผมขึ้นมานิดนึง สายดูพันพวง สวยละ ต้องตามใจช่างด้วยไม่ได้ตามใจเธออย่างเดียวมันจะออกมาสวยไหม ก่อนใจเย็นลูกพี่ เราเล่นคู่ ลูกไปไหนกันแล้ว
แฟนไปไหนไปไหนทำงานแล้ว
ใคร
แฟนไปไหน
หนีเขาก็นอนสิครับวันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวฉันน่ะเดี๋ยวฉันหมดพวกเธอนี่ฉันก็ต้องไป
โอ้ เฮ้ยโทรศัพท์
จัดการ อ๋อโทรศัพท์ดินึกว่าโทรศัพท์คุณนาย
คุณ
เมื่อกี้
ยังไม่เสร็จเลย อีกครึ่งชั่วโมง
บอกเพิ่งจะปลุกช่างตื่น ช่างสลบ เนี่ยเวลาหนีบก็ต้องตีแบบนี้เลยถ้าไม่งั้นมันก็ไม่มาเห็นไหมเพราะผมหนีบไว้หนีบหูไว้นานอ่ะ เนี่ย
ดูไว้
เห็นไหม
เวลานี่จะได้รู้
เดี๋ยวก็อยู่เฉยๆดิ
ร้อน ใช่มันร้อน
มันก็ต้องร้อนเลยค่ะ นี่ก็จะโดนนั่นเนี่ย
เออบ๊อบบี้
เห็นไหม จงมั่นใจในฝีมือเพราะทำกันมานานจะแก่กันไปข้างเลย
ส่งเมื่อกี้มันทื่อเกิน
ชื่อแล้วก็ไม่น่าเหมือนเด็กเพิ่งจะจบม.3 เป็นคุณครูพี่เลี้ยงแต่ทรงยังไอ้นี่อยู่เลยม.3
<laughs>
ม.
โอ้วันนั้นหมาก็ไม่อยู่
ต้น ไปให้คนอื่นก็ตัดให้สิ
ตัดเองไม่ตัดเอง ลูกตัดเองเลย
ดีแล้วแหละอย่าไปให้คนอื่นตัดวุ่นวาย
รัดรัดแล้วก็ตัดเลยแต่จบ
ผมอื่นตัดดีป่ะ
ทื่ออันนี้ด้วยอะไรวะทู่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวหักคอลูกค้า
ทู่ด้วย
ทู่เลยใช่ไหม
อืม
ตัดเองไม่สน
ตัดเองอ่ะได้รู้ว่ามันยากเย็นขนาดไหนการตัดผมบ๊อบมันไม่ได้ง่ายๆก็ใช่ไง
มันแหวกเลย
แว่งดิ
นี่เห็นป่ะสวยลองไปเดินไปดูข้างหลังเลยเธอไปดูกระจกนู้นนะคะ
แว่ง
เดี๋ยวก็มานี่ใหม่
อะไรนะ
ไปตรงกระจกอะไรไม่ได้กดเลยโม้เพลินไป
เอ้า
ยังไม่ได้กด
ยังไม่ได้กดถ่ายแป๊บนึงแป๊บนึง
เมื่อกี้ว่าลืมกดชอบลืมเนี่ยเก้าอี้พังหมดเพราะอะไรป่ะลูกค้านั่นแหละ
เอาไป
เอา
ตัวหนัก
หมุนไงลูกเวลาลูกๆมาชอบมาหมุนเสียไง
ตามค่ะ อ่ะหนึ่งสองสามกดยัง
ไม่ นี่ มันกดแล้ว อันนี้ก็คือ มาแก้ใหม่ตอนแรกเป็นบ๊อบตรงๆเกินเราก็มาสับความหนาพอลูกค้าไม่ต้องการให้ผมยาว เอาความยาวเท่าเดิมไม่ให้ต้องการให้สั้นเราก็เอาถุยนี้เราก็สับความหนาแล้วไล่ปลายมันแค่นี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทำแอดเบลซะอย่างดีสวยไหมถูกใจไหม นี่แหละมาทำกันอยู่ร้านเดียวไปร้านอื่นก็ไม่ได้เพราะเรื่องมันเยอะต้องได้ร้านเดียวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะบ๊ายบาย โอ้ยมันแสบจะเป็นหวัดด้วยโดนฝนเมื่อวานเนี่ยทั้งวัน
โอ้จะเอาตังค์ใจ